Study English with Teacher Charada.
มาแล้วจ้ะ ข้อ C ต่อเนาะในรีวิวหนึ่งนะคะ ข้อ C นะ ข้อ C เราจะยังเดินไปด้วยกัน เราจะไม่ทิ้งกันนะ มากับ teacher นะคะ ไม่ต้องกลัว ข้อ C บอกว่า Look at the map, complete the questions and write the direction. Look at the map, complete the questions and write the directions. ให้ทำอะไรคะ เด็กๆเห็นภาพไหม เห็น map ใช่ไหมเห็นแผนที่เนาะ เราจะเห็นแผนที่แล้วก็มีสถานที่ต่างๆเต็มไปหมดเลย อย่างน้อย เก้า แห่งใช่ไหมอย่างน้อย เก้า แห่ง เสร็จแล้วเนี่ยให้เราดูแผนที่แล้วก็ให้ตอบคำถาม ซึ่งการตอบคำถามเนี่ยก็สามารถตอบได้หลายแบบ เนื่องจากว่ามีทางลัดหน้าลัดหลังลัดซอยเล็กซอยใหญ่เต็มไปหมด เพราะฉะนั้นนักเรียนแต่ละคนก็จะไปต่างกัน บางคนอาจจะไปทางอ้อม บางคนจะไปทางลัด เพราะฉะนั้นคำตอบจะไม่เหมือนกันนะ ที่ teacher จะพาทำนี้เป็นเพียงแค่คำตอบที่เรียกว่าแนวทางนะ ต่อไปค่ะเรามาดูเนาะ ข้อหนึ่งเลย ข้อหนึ่งบอกว่า Damien is standing outside the supermarket. He wants to buy a newspaper. เขาเนี่ยจะต้องไปยังไงไง แต่ว่าก่อนที่จะไปเนี่ยค่ะ ต้องให้ถามก่อนว่า เอ๊ะ ถ้าจะถามทางจะพูดยังไง แล้วเราจะบอกทางยังไง อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะ เพราะว่าข้อสอบปีไหนปีไหนก็จะต้องมีแบบนี้มาให้ มีแผนภาพเอยมี มีแผนที่มาให้ แล้วก็ถามว่าไปยังไง จะบอกทางยังไง แสดงว่าไม่ใช่แค่เรียน grammar อย่างเดียว แต่เราจะต้องเรียนภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันควบคู่ไปด้วยนะคะ อันดับแรกหนึ่งถามยังไงก่อนเลย สองตอบยังไงก่อนเลยนะแสดงว่าต้องดูแผนที่ให้แตก อ่านให้ชัดนะ เอาใหม่นะ Damien เนี่ย is standing outside the supermarket กำลังยืนอยู่ outside ข้างในหรือข้างนอก ยืนอยู่นอกซูเปอร์ ดาเมนยืนอยู่นอกซูเปอร์ เขาจะไปซื้อ newspaper ไปซื้ออะไร ไปซื้อ หนังสือพิมพ์ ต้องซื้อที่ไหนก่อนเลย อ่า ซื้อที่ที่ขายหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร newsstand ใช่ไหมคะ กล่องขายแบบว่า เอ๊ต่างประเทศเนี่ยจะมีแบบว่าเป็นบล็อกขายเหมือนเหมือนซุ้มโค้กอย่างเงี้ย แต่เขาขายหนังสือกันนะคะ จะมีแบบนี้ อ่ะ แสดงว่าเราจะเล็งเราเล็งไปแล้วว่า เอ๊จะไป newsstand เนี่ยจะไปยังไง ตอนนี้ยืนอยู่หน้า อยู่หน้าอะไรคะ หน้าซูเปอร์ ไหนซูเปอร์อยู่ตรงไหนนี่ ซูเปอร์อยู่ตรงนี้อ่ะซูเปอร์อยู่ตรงนี้ และจะไปที่ newsstand จะไปอย่างไร เขาต้องถามก่อน อ่ะ teacher ยกตัวอย่างให้นะคำถามนะคะ เวลาถามสถานที่จะต้องถามใช้คำว่า could you นะ เหมือนกับว่าสุภาพนิดหนึ่งแสดงความสุภาพในการตั้งคำถาม เช่น Could you tell me where the newsstand is? Could you tell me เอาไว้ขึ้นต้นประโยคนะ แล้วตามด้วย where แล้วตามด้วยสถานที่ที่จะไปทำไมง่ายจังเลย อย่าลืมเครื่องหมายคำถามนะ เอาใหม่ค่ะ could you มาก่อนเลย บอกฉันหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ Could you tell me where the newsstand is? แล้วแค่เติมคำว่า newsstand คือเติมสถานที่สมมติหนูจะไปโรงพยาบาลหนูก็แค่ว่า Could you tell me where the hospital is? หนูแค่เติมลงไปในช่องว่างสถานที่นะ หนูเริ่มประโยคด้วยคำว่า ด้วยวลีที่ว่า Could you tell me where the newsstand is นะ แล้วใส่เครื่องหมายคำถาม เรานะในฐานะประชาชนคนดีเราก็จะต้องบอกเส้นทางใช่ไหมเอจะไป newsstand ที่จะยกตัวอย่างนะ ข้อนี้น่าจะตอบว่า ให้ไปยังไงคะเลี้ยวเลย Turn left on Orient Avenue เลี้ยวซ้ายถนนส้ม Walk along the avenue until First Street เดินตรงไปถนน Avenue ใช่ไหมคะ จนถึง First Street ถนนถนน First Street พอถึงแล้วปุ๊บ then turn left เสร็จแล้วเลี้ยวซ้าย The newsstand is opposite the hotel. The newsstand ที่ขายหนังสือพิมพ์เนี่ยจะตรงกันข้ามกับ hotel โรงแรม แสดงว่าจะต้องเดินไปถนนอะไรนะ First Street ใช่ไหมคะเอาทวนอีกรอบนึง Turn left on Orient Avenue. Walk along the avenue until First Street, then turn left. The newsstand is opposite the hotel. Full stop.
เสร็จแล้วหนึ่งที่ประมาณนี้ ได้ไหม ข้อหนึ่งนะคะ